ก็ต้องขอสวัสดีกันนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับช่อง จี จี เค Gamer นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนนะครับ เพื่อเอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้เข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ โอ้โห ภาพนี่อย่างสวยเลยนะครับ นี่ครับดูรอบๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ mod mod อะไร mod Jetpack เหรอครับ ก็จำไม่ได้นะเขาเรียกยังไง เดี๋ยวขอปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งก่อนนะ ก็ตอนนี้เราก็มาเริ่มเป็น อี พี ที่หนึ่งเลยนะครับ ก็ว่างๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย เราก็จะมาเริ่มสร้างบ้านก่อน อี พี แรกนะครับ สร้างบ้าน ตอนนี้เราเกิดที่เกาะนะครับ ว่างเปล่ามาก ดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีเกาะใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราจะว่ายน้ำไปนะครับ ก็ขั้นตอนแรกที่เข้ามาในเกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ตัดต้นไม้นะครับผม เดี๋ยวไปหาต้นไม้เหมาะๆตัดดีกว่า เฮ้ยเพื่อนผมอยู่ไหนวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมอยู่ไหน นี่ไงครับผม เพื่อนผมเป็นผึ้งนะ นี่ โอ้โห เป็นผึ้งบินได้นะครับผม ก็ไม่ต้องสงสัยกันนะครับว่าทำไมเพื่อนผมถึงตัวเล็กนะครับ เพราะว่ามันเป็น skin นะครับผม เดี๋ยวไปหาเลือกต้นไม้เหมาะๆก่อน นี่นะครับ เอาต้นต้นไม้ต้นนี้ดีกว่านะ ต้นสีขาวนะครับผม เขาเรียกว่าไม้ขาวนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูดูดูใบไม้นะครับ ใบไม้มันขยับด้วยนะสำหรับมอดตัวนี้โคตรเท่เลยนะครับผม โอ้โห ใครที่ต้องการเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับผม แล้วก็ไปหาดูวิธีลงเอานะ ผมไม่สอน มันลงง่ายมากเลยนะครับ โอเคครับ พอเราตัดไม้เสร็จแล้วจะทำไงต่อดี เดี๋ยวทำโต๊ะคราฟดีกว่านะครับผม เกิดมันแล้วก็ต้องทำโต๊ะคราฟนะครับ นี่ ได้โต๊ะคราฟมาแล้วนะครับ ไอ้ยังไม่ได้ นี่นะครับ คราฟมาแล้ว นี่นะครับ แล้วก็วาง เดี๋ยวคราฟอะไรดี คราฟเป็นไม้ stick นะครับผม เอามาสักแปด แปดไม้ แล้วก็ทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ขุดนี่ pickaxe ใช่เปล่า น่าจะใช่นะครับผม ที่ขุดหรือ pickaxe นั่นเองนะครับ เขาเรียกกัน แล้วก็ไปหา หาหินขุดนะครับผม หินอาจจะอยู่ข้างใต้นะ เดี๋ยวจะลงไปขุดหินข้างใต้นะครับผม ก็ตอนนี้ผมไม่เห็นวี่แววเพื่อนผมเลยนะ ไปไหนเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ช่างเขา เดี๋ยวผมจะขุดหินผมต่อนะครับ ก็ขุดง่ายๆนะครับผม ก็สำหรับ อี พี แรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ต้องสร้างบ้านไปเรื่อยๆนะ อี พี นี้ดูเหมือนเราจะสร้างบ้านไม่เสร็จหรอกมั้งครับ เดี๋ยวเราไปติดตาม อี พี ที่สองนะครับ อี พี นี้จะมาทำโครงบ้านเฉยๆนะ ยังไม่ได้สร้างบ้านจริงจังนะครับ เพราะว่าผมจะสร้างหลังใหญ่ๆเลยนะครับ อือหือ ขุดยาวๆนะครับผม แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เราไปครับเป็น ขวาน ขวานหรือ pickaxe เอา pickaxe กับขวานก็แล้วกันนะครับ เอาเป็น นี่แบบนี้ ขวานหนึ่งอัน แล้วก็ pickaxe ประมาณสองอันเลยก็ได้ โอเคครับ craft เสร็จแล้ว ฮึ อ๋อ เมื่อกี้เพื่อนผมน่าจะหลุดนะครับผม นี่นะครับ เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเลย ก็ว่าอยู่หายไปไหนนะ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้ อ้าว ออกเกมเฉย ไม่น่าไปตีเลยนะครับผม ถ้าผมไม่ตีเขาก็คงไม่หลุดหรอกมั้ง ขอโทษด้วยนะเพื่อน เดี๋ยวเราจะขุดหินต่อนะครับ อย่าไปสนใจเลย อืม นี่ผมว่าพอดีกว่านะสำหรับการขุดหิน ผมว่าเราไปตัดต้นไม้สร้างบ้านต่อดีกว่านะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมในตำนานของผมอีกเกมหนึ่งเลยนะครับผม เล่นมาตั้งแต่เด็กเลยนะ ตั้งแต่มันเริ่มทำเกมมาใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลยนะ ตั้งแต่เกมนี้เกิดขึ้นมา ก็จนอัปเดตมาได้ขนาดนี้ก็สวยขนาดเลยนะครับ อืม ไม้นี่ต้องเอาเยอะแค่ไหนกัน เราจะตัดไม้ขาวสักหนึ่งชุดเลยก็แล้วกันนะครับ โอ้โห ลิ้นพันอีกแล้ว อือหือ อย่างสวยเลยนะครับผม ผมแสบตาแล้วตอนนี้ มอดมัน มอดมันสว่างเกินไปนะครับ มันจ้า แสงนี่เข้าตาผม จะบอดไหมเนี่ย ตอนนี้เพื่อนผมกำลังเข้าเกมมาใหม่นะครับ พอดีเพื่อนผมหลุด โทรศัพท์เพื่อนผมกากนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจ เอ้ย เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตรงไหนดีครับ ที่ว่างๆเหรอ ตอนนี้เราอยู่กลางเกาะเลยนะ เป็นเกาะใหญ่ๆเกาะหนึ่งนะครับ อ้าว เพื่อนผมออกจากเกมอีกละ อะไรวะ เข้ามาแล้วก็ออก อือหือ มันจ้าซะเหลือเกิน วันนี้จะตัดต้นไม้เสร็จ ไหมเดี๋ยวผมก็ขอ ตัดคลิปไปตอนตัดตัดต้นไม้ได้สักหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวจะเอามาสร้างบ้านนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะเสียเวลานะ ก็เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นมันก็เลยไม่เซียนนะครับผมเดี๋ยวขอตัดคลิปไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนกลางคืนแล้วนะครับผมโอ้โหไวจริงๆนะครับผมนี่ตัดไม้ยังไม่ถึงชุดเลย ก็มืดซะแล้วนะครับโอ้โหกลัวจัง monster ก็เกิดเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โห monster น่ากลัวอย่างนี้นะครับแต่ก็ยังมีท้องฟ้าอันสดใสนะครับผมโอ้โหดูนะครับเป็นแสงออโรราเลย เป็นสีแบบนี้สวยสดงดงามจริงๆนะครับผม texture pack นี้สุดยอดจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะแจกนะครับผม ทุกคนอาจจะชอบนะ ขนาดตอนกลางคืนยังสวยนะครับ เฮ้ยซอมบี้ตัวนั้นเอ้ยซอมบี้ซอมบี้ตีเพื่อนผม โอ้โหเพื่อนผมกำลังบินมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนแล้วนะ โอเคเราลงมาแล้วนะครับ ตีมันครับตีมันอ้าวผมตีโดนเพื่อน ตายตายเขียวครับแตกแล้วครับโอ้โห ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดี มี มีคนมาส่งน้ำนะครับผม เดี๋ยวขอสร้างบ้านต่อกันเลยก็แล้วกัน บ้านจะเอาเป็นยังไงก็ได้นะครับผม อี พี นี้นะ ไม่ได้ตั้งใจสร้างนะครับผมสร้างอยู่หลบ monster นะครับผม monster เกิดเยอะมากนะครับสำหรับตอนกลางคืนนะครับ monster มันเยอะไปนะครับเราต้องทำที่พักหลบ monster นะครับ นี่นะครับประมาณนี้หน้าบ้านเรานี่จะได้ทรงสี่เหลี่ยมแล้วนะก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขุด บางพื้นก่อนนะครับผมนี่ครับ แล้วก็ขึ้นโครงสร้างนะครับ เดี๋ยว อี พี ที่สองจะพาทุกคนไปค้นหาหมู่บ้านดีไหม ถ้าทุกคนเห็นด้วยก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมให้ถึงสักห้าไลค์ถึงหกไลค์นะครับเดี๋ยวจะไปหาหมู่บ้านนะครับผม ตามหาหมู่บ้านให้ทุกคนนะครับ อืมตอนนี้เพื่อนผมอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะเด้งอีกแล้วโอ้โหจบเลยนะครับ เด้งบ่อยแบบนี้ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยทำไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะ ไม้ก็จะหมดแล้วนะครับ ไม้ก็ยิ่งน้อยอยู่ แย่จริงๆ หน้าต่างไม่ต้องเอาเยอะหรอกมั้ง โอ้โหไม้หมดแล้วนะครับชุดหนึ่ง อืม อี พี นี้อาจจะดูน่าเบื่อเลยนะครับผม ก็มาหัดทำเป็น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ ก็ยังไม่เซียนนะ เฮ้ยตกตกขึ้นก่อนขึ้นก่อน อือหือเห็นกี่ทีนี่ก็สวยนะครับผมแสงออโรรานะ สวยงดงามจริงๆนะครับ เพื่อนผมอยู่ไหนเอ่ย รีบๆเข้าเกมมาเถอะ ผมอยู่คนเดียวไม่ไหวละ กลัวผีนะครับผม อืม อ้าว วางผิดนะครับ แล้วก็แต่คลิปตอนวางโครงสร้างอะไรจนเสร็จแล้วนะครับผม รอเพื่อนผมเข้าเกมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเริ่มใกล้จะเช้าแล้วนะครับผม โอ้โห ดูท้องฟ้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นดีครับ โอ้ สวยจริงๆนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นพระจันทร์ลงนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้น สวยมากนะครับ ตะวันออกกับตะวันตกนะครับผม ก็ตอนนี้ผมใช้เพื่อนผมไปตัดไม้นะครับ ก็รอเพื่อนผมก่อน เอ้ย เจ้าวัว เจ้าวัวมาทำอะไร ขอฆ่ากันแล้วกันนะ หิวนะครับผม โอ้ย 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 เสียงดังจัง โอ้โห เสียงเพื่อนผมกำลังสู้กับ monster นะครับ เสียงดังมาถึงไมค์เลยนะ เดี๋ยวผมรอเพื่อนผมมาก่อนก็แล้วกันนะครับ โอ้โห ตอนนี้บ้านเราก็ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วบ้านเรา นี่นะครับผม ก็ได้อยู่นะสำหรับบ้านมือใหม่ มือใหม่หัดเล่นนะครับผม นี่นะครับ สวยขนาดนะ ผมก็กำลังเผาทรายนะครับ ทรายเอามาทำหน้าต่างนะครับ หน้าต่างหรือกระจกนั่นเอง อ้าว ไม้หมด เอาไม้ใส่เพิ่ม ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เวลาเท่าไหร่วะ อ้าว อ้าว นาฬิกาผมไม่ขึ้น เป็นเวลาบ่ายสาม ห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับผม ก็กำลังจะสี่โมงเย็นแล้วนะ ก็เพิ่งเลิกเรียนนะครับผมก็เลยมาทำคลิป Minecraft เอาชีวิตรอดกับเพื่อนนะครับ เฮ้ย creeper เฮ้ย creeper นะครับ อย่าไปกลัวนะครับผม วิ่งเข้าใส่เลยนะ ผมไม่กลัวตายอยู่แล้ว อืม เฮ้ย ระเบิดแล้ว อุ้ย ผมโดนแรงระเบิดนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรมาก เฮ้ย ถ่าน เฮ้ย เราเจอถ่านนะครับผม โอ้โห ดวงดีมากนะครับ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับผม ผมไม่รู้นะว่าถ่านมันแรหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ ไม่เคยเล่น เคยเล่นแหละ แต่ก็เห็นถ่านครั้งแรกนะครับผม รู้สึกดีใจมาก เดี๋ยวจะขุดให้หมดเลยนะครับผม ถ่านนี่สามารถเอาไปทำ ทำอะไรได้ ทำท็อตเหรอ เขาเรียกท็อตนะครับผม แล้วก็เอาไปเผาได้นะครับผม ใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงสำหรับการเผาอาหารหรือเผาอะไรต่างๆนะครับผม <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมได้ละ เดี๋ยวขอกบก่อนนะครับ กบดินก่อนนะ creeper ระเบิดแล้วมันเป็นหลุมนะครับ ผมไม่ชอบ เดี๋ยวผมขอกบดินก่อนเอาแล้วกัน นี่เดี๋ยวไปดูกระจกก่อนดีกว่า ได้เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวค่อยมากบดินนะครับผม โอ้โห ตอนนี้เพื่อนผมบอกว่าเจอ spawner นะครับผมน่าจะไม่ผิดนะ เพื่อนผมกำลังเอามาฝากนะผม spawner นะ เดี๋ยวรอเพื่อนผมเอามาฝากนะครับ อือหือดวงนี้จัดๆนะครับ เจอ spawner ให้กระจกค้ากระจกก่อน อืม ค้ากระจกแผ่นเรียบนี่ต้องใช้กี่อัน นี่นะครับผมใช้หกอันนะครับ ใช้กระจกสี่เหลี่ยมพื้นผ้าหกอันนะครับ จะได้กระจกแบนมานะครับ ได้มากี่อันเอ่ยไหนดูก่อน ได้มาสิบหกอันนะครับผม โอ้ ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับผม เดี๋ยวผมจะวางเลย นี่ โอ้โห ถ้าจำไม่ผิดกระจกนี่สามารถเอาไปย้อมสีได้นะครับผม มีสีม่วงยันสีแดงเลยนะครับผม ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ มีหลากสีมากเลย อือหือ ดูกี่ทีนี่ก็สวยนะครับผม พระอาทิตย์นะ ตอนนี้เพื่อนผมกำลังกลับมานะครับ ถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวรอก่อน เราจะมาสร้างบ้านต่อนะครับ อ้าว กระจกหมดนะครับ เดี๋ยวขอเอาเชื้อเพลิงใส่ลงไปก่อนนะครับผม อืม นี่เชื้อเพลิงใส่ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมันเผาไปนะครับ ก็ตอนนี้เพื่อนผมอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวออกตามหาดีกว่านะครับ โอ้โห เพื่อนผมบอกเด้งนะครับ รอนะครับผม ขอตัดคลิปตอนเพื่อนผมเข้ามาในเกมแล้วก็ได้ไม้นะครับ โอ้โห ไม่น่าเลย มือถือเพื่อนผมกากนะครับผม ตอนนี้เพื่อนผมก็ได้ทำการเข้าเกมแล้วก็มาถึงที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห ดูเหมือนจะเอาอะไรเนี่ย ต้นอ่อนเหรอครับ ต้นอ่อนมาปลูกแถวบ้านนะ ก็ความคิดที่ดีเหมือนกันนะครับ โอ้โห เพื่อนผมได้ไม้มาชุดกว่าๆเลยนะครับผม ก็ถือว่าสุดยอดเลย ผมนี่กว่าจะได้เป็นชุดนะครับ นานอยู่เหมือนกันนะ เกือบสิบถึงยี่สิบนาทีนะครับผมกว่าจะได้ แต่นี่เพื่อนผมหลุดด้วยไง ก็เลยช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมขอทำบ้านให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ อี พี นี้ก็ทำลวกๆไปก่อนนะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาซ่อมแซมนะครับผมอ๋อมีคนทักมานะครับผมก็อย่าไปสนใจเลย ผมลืมปิดแชทนะครับผม เดี๋ยวขอปิดแชทก่อนแป๊บนึงนะ ก็โอเคครับ ตอนนี้ได้ปิดแจ้งเตือนแชทแล้วนะครับผม จะได้ไม่มีใครมากวนเราแล้วนะครับ ก็จะได้อัดคลิปต่อแบบสบายใจนะครับผม เดี๋ยวขอวางพื้นก่อนนะ นี่นะครับ วางพื้นไปเลย ทำสวยๆนะครับผม เดี๋ยวผมขอบอกเพื่อนผมลดเสียงก่อนนะครับผม เสียงมันเข้าไมค์นะครับ โอเคครับ เพื่อนผมลดลงแล้ว ก็ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นบ้านขึ้นมานิดนึงนะครับผม รู้สึกน่าจะเป็นบ้านมานิดนึง ใครที่มีมีคำแนะนำนะครับ ว่าสร้างบ้านแบบไหนสวยก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ หรือไม่ก็ส่งลิงก์คลิปที่เขาสร้างบ้านสวยๆมาด้วยนะครับผม จะได้เอามาเป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็ก๊อปเขามาทำนะครับผม ชีวิตนี้ไม่เคยทำเองนะครับ ก๊อปอย่างเดียวนะ ชีวิตนี้ต้องก๊อปนะครับ ไม่ก๊อปไม่ได้ ไม่มีความรู้นะครับ ขนาดการบ้านกับเพื่อนผมยังลอกเลยนะครับผม เฮ้ย นี่ผม spoil ชีวิตตัวเองนี่หว่า อย่าสนใจนะครับผม ก็แค่พูดไปอย่างนั้นแหละ ผมไม่เคยทำหรอก ลอกการบ้านเพื่อน เดี๋ยวขอวางหน้าต่างให้เสร็จก่อนนะครับ ทีนี้ก็ไม่มี monster มาทำร้ายเราได้แล้ว เราก็จะเป็นพระเจ้าแล้วนะครับ อือหือ พูดว่าพระเจ้าเลยนะ โอเคนะครับ อ้าว หลังคาบ้านยังไม่เติมเลยนี่หว่า เติมหลังคาบ้านก่อน โอ้โห กำลังเท่เลยนะครับ หันขึ้นไปดูข้างบนนี่ น้ำตาจะไหลนะครับผม หลังคาบ้านยังไม่ใส่ นี่นะครับ ใส่หลังคาบ้าน อ้าว วางผิดอีก โอ้โห ต้องตีอีกนะ ไม่มีขวานด้วย ตายเลย นี่ครับผม อี พี แรกก็สร้างบ้านก่อนนะ เหตุผลที่ผมอยากมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดก็คือไม่มีคลิปจะลงนะครับผม อืม ง่ายๆเลย ไม่มีคลิปจะลงนะครับ ก็เลยมาทำ Minecraft เอาชีวิตรอด อืม ทำอะไรต่อครับผม ไปล่าแกะดีกว่านะครับ ไปล่าขนแกะมาทำเตียงนอนนะครับผม จะได้เช้าไวขึ้นนะครับ monster จะได้ไม่มาตีเรา เพื่อนผมน่าจะเด้งอีกหรือเปล่า โอ้โห ใช่เลยนะครับ เพื่อนผมเด้งอีกแล้ว เดี๋ยวขอตามหาแกะอีกก่อนนะครับ อือหือ ขยันเด้งจริงๆ เอ้ย มีแกะแต่ตัวเล็กเกินไปฆ่าไม่ได้ มันจะไม่ได้ขนนะครับผม เดี๋ยวผมขอไปหาตามตามล่าตัวใหญ่ๆนะครับ โอ้โห พูดติดขัดอีกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับผม มีซอมบี้ทะเลหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่มีนะครับผม ถ้ามีนี่ก็จะฟันให้ตายเลยนะครับ อืม โอ้โห เสียงอะไรครับ อย่าบอกนะ มีซอมบี้ทะเล อุ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะ ไม่กล้าลงไปนะครับ เดี๋ยวขอกินอาหารแป๊บ โอ้โห ท้องฟ้าก็จะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเข้าบ้านดีกว่านะ ช่วงนี้ขี้ขลาดนะครับ ไม่กล้าออกจากบ้าน กลัวซอมบี้จะฆ่าตายนะครับผม เดี๋ยวตายแล้วไม่มีคนรับผิดชอบนะครับ ใช่ละ คนรับผิดชอบไม่มี เฮ้ย มีม้าด้วย เฮ้ย ม้าดีดว่ะ เดี๋ยวฆ่าม้าก่อน ม้ามึงบังอาจดีด อืม ฟัน แตกไป หนึ่งที สองที สามที สามที สามทีนะครับ สามทีแตกนะครับผม โอ้โห ผมตีสามทีนะครับผม ไม่ได้เกินสามทีเลย โอ้โห เพื่อนผมเข้าเกมมาแล้ว ในที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนใจดีกว่าไม่ทำแล้ว เตียงนอน ทำเป็นที่อะไร ทำฟาร์มดีกว่านะครับผม ฟาร์ม ฟาร์มข้าวนะครับ หาข้าวกินดีกว่า รู้สึกมันอาหารก็จะหมดไวเหมือนกันนะ อ้าว มีหมู หมู แตกไป ฮึ เพื่อนผมตายนะครับ จนตาย จมน้ำตาย โอ้โห จบเลยนะครับ เล่นมาตั้งนานนะ ตายง่ายเกินนะครับผม จมน้ำตาย ไม่น่าเลย ขอไว้อะไรให้เพื่อนผมด้วย อืม เดี๋ยวเราไปทำฟาร์มตรงไหนดีนะครับ เฮ้ยแมงมุมแมงมุม ต้องฆ่ามันแล้วครับ เอ้ยเอ้ย ตายไป ตาย แก้วแล้วครับแตกแล้ว นี่นะครับเอ้ยมีแมงมุมอีกแล้ว ถอยก่อนดีกว่านะครับผมโอ้โห เวลากลางคืนนี้มันน่ากลัวจริงๆนะครับผม นี่นะครับ monster อย่างเยอะเลยเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้ <laughs> มาดิไอ้พวกหน้างูทั้งหลาย อยู่ในบ้านปลอดภัยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ กระโปกครับกระโปกเอ้ยเอ้ยมันตีเราได้ <laughs> มันตีเราข้ามข้ามประตูได้นะครับผมเฮ้ยอย่าไปใกล้ประตูนะ โอ้โหถ้ารู้อย่างนี้ก็ไม่น่าเข้าไปใกล้นะครับ นี่เปิดประตูให้เลยนี่มาดิมาดินี่ปิดกั้นหน้าไปเลยเป็นไงนะครับโอ้โหโหดขนาดนะ แค่ปิดประตูเปิดประตูได้ก็โหดแล้วนะครับผม ไม่มีอะไรที่ทำได้อีกแล้วในชีวิต อ๋อเพื่อนผมเด้งอีกแล้วโอ้โหเข้ามาก็เด้งอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เพื่อนนะครับผมอือหือพูดเล่นไปงั้นแหละไม่มีเงินหรอก เงินเดือนยังไม่มีใช้เลยนะครับ อือหือ monster เยอะจริงๆเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนเช้าเลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวทุกคนเบื่อนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำการกลบหลุมนี้กันนะครับผม กบหลุมที่ creeper ระเบิดนะครับเราจะมากลบกันนะเฮ้ย เอ้ยมองหน้าเฮ้ยดูมันดูมันมองหน้าเราฟันดิฟันดิตายไปครับขอโทษเอาหัวสิทธิ์กรรมให้ข้าด้วยเจ้าแก่น้อย จงมาเป็นเตียงนอนให้ข้าเถอะนะ แล้วจะมากลบดินนะครับผม นี่นะครับปิดไปเลย มันดูไม่สวยนะครับผม creeper ระเบิดไป อืมกลบไปประมาณนี้ก็น่าจะสวยนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนผมเข้าเกมมาก่อนนะ ดูเหมือนเพื่อนผมจะหลุดบ่อยนะครับผม มือถือแย่นะครับ นี่นะครับกลบเสร็จแล้วนะ นี่ใกล้จะเสร็จแล้ว โอเคครับเสร็จแล้ว นี่นะครับดูสวยขึ้นมาทันทีเลย เดี๋ยวเราจะเอาภูเขาตรงนี้ออกด้วยดีกว่านะครับผม นี่นะฮะมันดูไม่สวยนะครับผมเดี๋ยวขอขุดมันออกเลยก็แล้วกัน เราจะทำลายมันทิ้งนะครับให้มันดูโล่งๆนะครับ จะได้ดูสวยๆน่า น่าอยู่ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวรอเพื่อนผมเข้าเกมมานะครับแล้วก็จะปิดคลิปกันนะ ก็เล่นมายาวแล้วนะครับเดี๋ยวจะคลิปมันจะยาวน่าเบื่อกว่านี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนผมก็เข้าร่วมเกมแล้วเดี๋ยวรอเขามาถึงบ้านเรานะครับ ก็จมน้ำตายไปนะครับผมเฮ้ย โอ้พังอีกแล้ว เพิ่งคราฟมาเมื่อกี้เองนะ พังบ่อยเกินนะครับผมเดี๋ยวผมขอปิดคลิปด้วยก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีแค่นี้นะครับผมสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่งนะครับสำหรับคลิปหน้าจะพาทุกคนไปทำอะไรกันก็ติดตามกันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย